โอเค
โอนไลน์แล้ว ขึ้นไหม อยาก
เขาไม่มีข้อมูล
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เสียงดังฟังชัดดีเหลือเกินแสดงว่าเสียงดังชัดเจนนะครับ อ้าว ไลฟ์เฉพาะกิจกรณีพิเศษเพราะว่าวันนี้เราจะเปิดรองเท้าคู่แรกของปี สองพัน ห้าโมง
เป็นที่ที่เป็นผู้ที่ใครหลายคน อยาก ลองซึ่งตอนนี้เราก็รออยู่เหมือนกันนะเพราะว่า
ใช่
ก็ยศกำลังไปเอามาให้อยู่ค่ะ
ยศยังมาไม่ถึง
น่าจะใกล้ถึงแล้วเมื่อกี้โทรไปบอกว่าอยู่แถวมาบุญครองแล้ว กำลังซิ่งมากำลังซิ่งมา
อืม
รออยู่ค่ะ ไหนเข้ามากี่คนแล้ว
เดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่ง เราเราได้ข่าวมาว่าเขาจะออกขายวันพรุ่งนี้ใช่ไหม
เออใช่วันที่สี่พรุ่งนี้เนาะ
เออ
เออ
แล้วก็ ตอนนี้หลายๆที่ก็ตรงนี้หลายๆคนน่าจะตื่นเต้นกันนะ
ใช่ที่ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะเราก็ยังไม่มีใครเห็นเนอะยังไม่เห็นผู้เป็นๆว่าเป็นยังไงเบาแค่ไหนน้ำหนักยังไง
ใช่ใช่ใช่ เราเห็นแต่เขาโชว์กันโพสต์กันเฉยๆนะครับก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งตอนนี้เรารอเรียกเพื่อนๆให้เข้ามาดูกันก่อนนะครับ
โพสโพสกันนะ ใช่ ฝากแชร์ฝากฝากทุกอย่างเลยเนอะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับชวนเพื่อนมาดูกันแท็กเรียกมาเลยเฮ้ยมาดูตัวจริงกันหน่อยมา
ใช่
มาดูมาจับมาหมุนทุกๆมุมมองของรองเท้าคู่นี้
อยากเห็น อยากเห็นอะไรมุมไหนอยากถามอะไรเกี่ยวกับ
เอาที่เราพอจะตอบได้ตอนนี้นะเออเพราะว่า
เออเอาที่เราตอบได้นะ ซื้อยังไงอะไรเงี้ยเนอะ
เออยังไม่ได้ลองใส่ก็เลยไม่รู้
ใช่
ระหว่างนี้รอรอ
รอพี่ยศนะคะใกล้ถึงแล้วไม่รู้ถึงไหน
ยศ
จึงจึงห้าสิบกว่าคนห้าสิบหกคน
ห้าสิบคน เดี๋ยวรอนิดนึงรอนิดนึงนะครับสวัสดีปีใหม่อ่าใช่ไม่สวัสดีปีใหม่เลย
อ๋อใช่ สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ
เย้กดกิ่ง
เย้
สวัสดีปีใหม่สองพันยี่สิบสี่ สองห้าหกเจ็ดนะครับ
เลขสวยนะ ห้าหกเจ็ด
ใช่
ปีที่ดี
ก็เป็นปีที่ดีนะ
มาแล้ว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 
เราต้องเป็นปีที่ดีอ่ะเฮ้ยมาแล้วเว้ยมาเลย
เฮ้ย
โอ้โห
เหนื่อย
ลองดูร้อนร้อนร้อน
มาจากไหนเนี่ย
มาจากไหน
มาจากไนกี้ร้านในช็อปไนกี้เลย
โอ้โห
ช็อปไนกี้
มาเป็นกรอบเลย
ของใครของใครไม่รู้นะเปิดมา
มามามา
ไม่รู้ไม่รู้เปิดก่อน
ก่อนไม่รู้เหมือนกัน หยิบมา
ไม่เราเปิดพร้อมกัน
เปิดพร้อมกันไหม
อ่าดึงออกมาแล้วไม่ไม่เห็นนะเมื่อกี้
นี่ต้องขอขอบคุณทาง ไอ แอม สองสี่เจ็ดด้วย
ขอบคุณ
คร
นะครับ
ในแอมสองสี่เจ็ดค่ะ
ับ
ส่งมาให้เรา Open Box ในวันนี้ หยิบกล่องขึ้นมากล่องหน้าตาเป็นแบบนี้สีขาวสวยงาม
ไปรับมาเมื่อกี้ผมยังไม่ได้เปิดดูข้างในเลยนะ
ดีมากเพราะถ้าเพราะถ้ายศเปิดก่อนที่จะโกรธมากกลับมารอ
กล่องสวยมาก
เฮ้ย สวย
แล้วไซส์อะ
ถูกต้องนี่
สิบ ยู เอส
ติดยูเอสถูกต้อง
สิบจุดห้า ทำไมโมใส่
โมให้คนอื่น
อ๋อ
ให้คน test
โมให้ขาแรง
โมให้
โมบอกว่าอันนี้ยังแรงไม่พอสำหรับโม
ให้ขาแรงอุ้ย
โอ้
ใช่
ถ้าตัวนี้แรงไม่พอ อันนี้อาจจะแรงไปห้น่อยตัว
โลโก โอ้โลโก้กลับหัวครับนี่โลโก้ไนกี้ครับ
สวยงามมากๆ
โอ้ยกล่องสวยนะรอบนี้อ่ะ
จ้า เออกล่องสวยอ่ะ
คือกล่องสี prototype เนี่ยจะเป็นสีที่จะแตกต่างจากตัวปกติอยู่แล้ว
เออ อ๋อนี่เป็น prototype
ใช่เป็นสี prototype ที่มันจะเป็นสีขาวดำแล้วก็
อืม
อืมอืม
ส้ม ที่เขาจะมีมาตั้งแต่ Vaporfly Vaporfly สอง
อ่าอ่าอ่า
Vaporfly สาม
อ่า
Alphafly สองก็มีสี prototype
อ๋อ โอเค
นี่ Alphafly สาม
เอาเข้าไปสาม
สี
ไม่
ตื่นเต้นอ่ะ
Protro
อ๋อปกติในกล่องไนกี้จะเป็นสีส้ม
อ่าถ้าเป็นซีรีส์ Vaporfly Alphafly กล่องเขาจะมีตัวเลขข้างบน
อ่า
อืม
เป็นที่เป็นตัวเลขนูนๆข้างบน จะไม่มี
อ่า
swoosh Nike แบบนี้
อ๋อ
อันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นคลาสสิกคลาสสิกสไตล์สี prototype หน่อย
เอายังเอายัง
เอาเลยเอาเลยเนี่ย Alphafly Next Percent สาม Proto เขียนอยู่ด้านนี้นะ
ใช่
ไหนอ่ะ
ไม่ไม่พี่เดินไปเข้ากล้องเข้ากล้อง
อ่า อ่า
เขาจะเขียนแบบนี้
อันนี้คืออันนี้คือสแกนแล้ว
Alphafly Next Percent
ไม่ชัดไม่
ไป
สาม
ชัด
หน้าเว็บไนกี้
ชัดไหม
พี่ปอออกอีกนิดนึง
ตรงเนี้ย ได้บอก
มันไม่ชัด
อุ๊ยพี่ปอนหอยทำไมโมไม่เห็นอ่ะ
ยาก อ่ะโอเคโอเค
เนี่ยเขียนว่า Alphafly Next Percent สาม Proto นะผมใส่ สิบ ยู เอส นะครับ สิบ ยู เอส เก้า
คุณอับดุลเลาะโต๊ะเต็งบอกว่าแจกกี่คู่ครับ
ยูเค ยี่สิบแปด เซนต์
ไม่แจก
แจกกี่คู่ จะแจก ได้ยังไง
ถ้าแจกได้อย่างไร
จะแจกได้อย่างไร
ถ้าเอาไปแจกเขาก็ว่าสิเขาบอกให้เอามาให้รีวิว
คุณไฟ ไฟอิงนีโมของ YouTube ช่องผมนะ สวัสดีครับ
พี่ปอขยับไปอีกนิดนึงมันเบลอร์โอเคโอเคแล้ว
ใช่ไหมเนี่ย Nike
แค่กล่องก็สวยแล้วอ่ะ
ใช่
จริงกล่องสวยอ่ะ
ปกติ เราไม่ค่อยเห็นกล่องสีขาวแบบนี้นะเออ
ใช่
นี่ก็จะมีโลโก้ Nike ที่เป็น original ตรงด้านหลังโลโก้เล็กๆอ่ะยศไล่ให้พี่หน่อยซิตั้งแต่อันบนสุดลงมาล่างสุด
อ่า อันไหนอันนี้ อันนี้
ปอมันเบลอร์
ใช่ใช่ไล่จากไล่จากบนสุด
บนสุดเป็น swoosh พร้อมกับคำว่า
เห็นไหม
Nike
เบลออยู่พี่ปอขยับ
แล้วก็เป็น Nike swoosh อย่างเดียว
โอเคโอเค
แล้วมีคำว่า swoosh just do it อ่า
อ่า อันนี้ก็คือไล่มาเลยนะ
ข้าง
น่าจะเป็นตามปีไหม
ใช่ อ่าเป็นเหมือนเหมือนโลโก้ที่เขาใช้กับอ่าสตาพวก sport sportswear performance อะไรเงี้ยอ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อพวก category สินค้าที่แตกต่างกัน
แล้วก็
อืม
ตรงสติกเกอร์นี่ก็จะเป็น Nike Air
อ่า Nike Air ที่เราคุ้นเคยนะครับ Nike Air
ใช่ครับ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ Air ตัวใหม่
เออสวยอ่ะ
ที่ใช้งานมาได้สองสามปีแล้วตอนนี้
อ๋อ
อืม
นี่ก็คือในกล่องนี้ก็คือรวบหมดทั้ง sport style แล้วก็ performance ใส่ในนี้หมดเลย
ใช่เพราะว่าเป็นสี Protro ตัว tag นี้ก็ยังเขียนว่า Alphafly Next Percent สาม Proto นะ แต่ว่าบนเว็บบนอะไรต่างๆ เขาจะเรียกสั้นๆว่า Alphafly สามละจะไม่มี
โอเค
Next Percent
อืม
อืม
ทำไม Proto มีขายหลายกรอบจังหลายคู่จัง งง
เป็นสีพิเศษครับ
อ๋อ
โอ้สีออก
สีพิเศษนี่เอง
บาสเนเบอร์ฟูดบอกพรุ่งนี้ต้องเหลือนะนี่
ฮะ
บาสบาสบาสเขาจะนี่ไง
เหลือ
เขา
เขาอยากได้
เขาเพิ่งไป rotate รองเท้ามา
อืม
แปลงสินทรัพย์
แปลงสินทรัพย์เป็นทุน
แรงสิครับ
คุณนิพนธ์ตอบถามว่ามีกี่สีตอนนี้ออกสีเดียวนะครับคือสีขาว
ใช่ครับ
prototype สีนี้นะครับ
อยู่ในนี้ตื่นเต้นจัง
จะตื่นเต้นมาก
อ่ะ
เอาแกะเลยไหม
เอาเลยไหมทุกคนอยากเห็นยังพร้อมป้าพร้อมป้า
พร้อมหรือเปล่าพร้อมแล้วบวกหนึ่งนะครับนี่
พี่ตื่นเต้นนะพร้อมป้า เออ
กดหนึ่งกดหนึ่งมาครับกดหนึ่งมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้บวก
ครับ
อะไรนะพร้อมแล้วบวกหนึ่งบวกหนึ่ง
ใช่พี่บวกหนึ่งพี่บวกหนึ่งมา
บวกหนึ่ง พี่บวกหนึ่งนะ
โอเค
พร้อมยังพร้อมยัง
พี่พี่บวกหนึ่ง
ไม่มีใครเลยไม่มีคนอยากรู้เลย
ยังยัง ยัง ไม่มีใครบวกหนึ่งมาเลย
เอออยากอยากเปิดแล้วช่วยบวกหนึ่งให้เห็นหน่อยได้ไหม
เออ
คุณ
เหงาเลย
คุณธีรวัฒน์บวกแล้วนี่
ขอห้าคนเปิดเลย
เอาเลยงงเลย
นี่นี่
แกะกล่องแกะกล่อง
คุณรัชนนท์บวกหนึ่งมาแล้ว
บวกหนึ่งคืออะไร เออนี่มาแล้ว
เออมีแล้ว
นี่
ใจเย็น
มีแล้ว
มาแล้ว
ๆรอนิดนึง
ใจเย็นๆรอเพื่อน
เอาอย่างเอาอย่าง
นี่พี่เดินมาเตรียมตัวไปโชว์ตรงนู้นเลยนะ
นี่
เออ
เนี่ย
เอาอย่าง
เอายังครับ
แกะ
อ่ะหนึ่งสองสามนี
หนึ่งสองสาม แจ๊
่
เอ้า จะไม่เจอ
เอา
โอ้
รองเท้าเจออะไรก่อนวะ
มีอะไรเนี่ย
มีถุงผ้า
เอามีถุงรองเท้าถุงผ้าอุ้ยสวยอ่ะ
คือ
อ่ะเดี๋ยวนะ
ปกติ ของ Vaporfly แล้วก็ Alphafly เขาจะมีถุงผ้าให้แต่ว่า Vaporfly ในตั้งแต่รุ่นสองรุ่นสามไม่มีถุงผ้าให้ Alphafly ยังมีถุงผ้าอยู่แล้วก็เขียนคำว่า Nike
เลสซิ่ง
Racing กับ swoosh ขนาดใหญ่
นี่
swoosh
เฮ้ยผ้ามันดีอ่ะ
เป็นสีทองด้วยนะ
บางๆไง
เออ
สีทอง
สวยมาก
เฮ้ยมันเป็นเนื้ออะไรมันก็ดีอ่ะ
ผ้าน่าจะเป็นผ้าล่มที่ดีดีกว่าปกติ
ลื่นๆอ่ะ ถ้าลมแบบลื่นๆดีๆเลยอ่ะเออ
ไม่หนา
บางกว่ารุ่นก่อนหน้านะถ้ารุ่นก่อนหน้าจะเป็นเหมือนแบบผ้าผ้าล่มที่หนาหน่อย
อืม อย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ
เขาเรียกอะไร goodie bag ไหมไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ
มันเป็นกระเป๋ายิมจิมแสกอ่ะ
เออ gym sack gym sack
เออจิมแสกอ่ะ
กระเป๋าใส่รองเท้า
ใช่ จิมแสก
นี่ด้านใน
ตรงนี้ด้านในเขียนว่า a shoe must be three things. It must be light, comfortable, and it's got to go the distance.
ก็คือน้ำหนักเบาใช่ไหม must be light
อืม
อ่าน้ำหนักเบา comfortable นุ่มสบายแล้ว
เข้าไปอีกได้ไหม โฟกัสหน้า
สบาย
ก็
จอ
to go
go to distance
distance แล้วก็ระยะไกล
อืม
Bill Bowerman
อ่าชีโบแมน
ผู้ก่อตั้ง
อ่าบิโวแมน
ผู้ก่อตั้งโบแมนนี่เอง
เอาแปลด้วยสิพูดภาษาอังกฤษมาแปลสิ
เอาแปลแล้วไงตะกี้
ออกแปลแล้ว
เมื่อกี้ไงพี่
ตะกี้ที่พูดคือแปล
อ๋อขอโทษ
ขอโทษ แปลแล้วไง
นี่ไง must be อะไรนะ
มีสามสิ่ง
สามอย่าง
เออ สามอย่าง
it must be light ก็คือน้ำหนักเบาใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วก็ comfortable ก็
ใส่
ครับ
คือความนุ่มสบาย
comfortable
อือฮึ
แล้วก็ and it's got
To go
go
ไปได้
the distance ก็คือ
ไประยะทางไประยะที่ไกลขึ้นนะ
ไปใช่ อ่า
แล้วก็ห่อกระดาษก็เขียน
ห่อนี่คือเป็นเลขอะไรอ่ะหกสิบห้าหกสิบห้าศูนย์ศูนย์
มันมีห้าเก้าห้า
เออมีหลายอัน
ห้า
เก้า
เนี่ย
เก้าห้าเก้า
เออ
หนึ่งไอ้นี่ไงหนึ่งห้าเก้าห้าเก้าของไอ้นี่ป่ะ
อ๋อ
เวลา
ก็ sub two ไง
ของคิปโชเก้
อ๋อหนูจำได้หนูก็หกสิบ
ที่ตอนนั้น ที่ตอนนั้นคลิปคลิปโชเก้มาทำ sub two อ่า
อ๋อ ใช่ทับสองตอนนั้นที่ที่ไหนนะปารีส
โม
ไม่ใช่ไม่ใช่ปารีส
เออที่ที่นั่นแหละเออ
ไอ อะไรนะออสเตรียป่ะ
ที่เขาวิ่งของเขาเองอ่ะใช่
เออวิ่ง
ออสเตรีย
ออสเตรีย
เขา
เวียนนา
ใช่
เออ
อันนั้น Alphafly สอง
เออไม่ได้งานมาลอง
ไม่ใช่ Alphafly สองอันนั้น Alphafly รุ่นแรก
มันมีห้าเก้าห้าเก้าหนึ่งชั่วโมงห้าเก้าห้าเก้า
ใช่
สิบสองห้าเก้านี่น่าจะเป็นเวลาที่แบบว่าทำลายสถิติโลก
มันมันมีสิบสองห้าเก้าแล้วก็เป็นสิบสามห้าเก้านะ
อืม มีหลายอันเลยยี่สิบห้าห้าเก้ามีหลายอันมาก
มียี่สิบแปดห้าเก้า น่าจะเป็นระยะของ ไฟว์ เค สิบ เค อะไรอย่างนี้ป่ะสิบเค half อะไรเงี้ย
โอ้น่าจะประมาณนั้นเนาะ
ใช่ครับใช่
ที่ที่เขาทำลายสถิติไว้
เปิดมาก็เจอรองเท้าแล้วเนี่ย
เปิดมา
โอ้
โอ้ตื่นเต้น
โอ้
ไปถอยไปอีก
ดมกลิ่นก่อนเลยเวลาเปิดมันต้องดมกลิ่น
อ่าอันนี้ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นแบบจีน
เปิดมาต้องดมกลิ่นก่อนเลย
Nike Nike เป็นแบรนด์หนึ่ง
ทันไหม
เข้าเข้าสุด
ที่ผมชอบดมกลิ่นมากเพราะว่ากลิ่นกาวของ Nike เขาจะหอม
ไม่เบอร์มาก
เหมือนคนติดกาวรองเท้าเลย
ได้ไหม
ไปอีกมันโฟกัสข้างหลัง
อะไร
โอเคเมื่อกี้เมื่อกี้ได้อยู่
โอเคคุยต่อเลย
นี่ได้แล้วพี่ได้แล้วพี่ปอ
เมื่อกี้คือเห็นข้างหลังโอเคอันนี้ได้แล้วค่ะ
นี่นะ
โอเคค่ะ
อ่าเชิญคุยต่อได้เลยครับพี่ถือให้แต่พี่จับสัมผัสแล้วโอเคมาก
ขอแกะข้างในก่อน
เบา
เออแต่พอยเราต้องเอา
แล้วช่างอยู่ไหน
ไม่ได้เอามา sorry ค่ะเอานี้ออกก่อน
ลืมตาช่างได้อย่างไร
ร้องออกแล้วเหรอ
ยัง
เออบอกเบา
ก็ขนาดยังไม่เอาออกก็เบา
ขนาดใส่ยังเบาเลยโอ้โหเบาจริง
ไม่เบาจริงเบาจริง
จริง
เบาจริง
นี่สิบเลยนะเนี่ยเบามาก
เบาจริงเบาจริงเบาเลยอ่ะ
ยังไม่ชั่งนะแต่จับด้วยมือน่าจะประมาณสองร้อยนิดๆหรืออาจจะต่ำกว่าสองร้อยหน่อยๆในขนาดสิบ
เบาแบบเบา
ยู เอส นะครับสีขาวและใช้สีส้มเป็นตัวตัดนะ
ใช่
และโปร่งเห็นถึงข้างในถ้าเพื่อนๆสังเกตดูข้างในนี่คือ จะเห็นเป็นสีส้มสะท้อนออกมาเลยที่เป็น insole สะท้อนออกมาผ่านตัว upper มาเห็นได้ชัดเลยนะครับ
เหมือนด้านในเขาลงสีส้มไว้นะสวยงามมากๆ
อืม
เออมีพันดินเขา
ถอดได้ไหม ถอดไม่ได้
เอาไม่ได้ถอด
ถอด insole
ได้ได้นะ
ถอดไม่ได้
ไม่ได้ก็ติดกาวไว้ครับ
มันติดรอย
ติดกาวไว้แล้วครับใครเผื่อใครถามนะ insole ถอดได้ไหมถอดไม่ได้นะครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
ถ้าถอดก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าติดกาวมา
ข้างหลังมีนี่ด้วย
Heel pull tab
เออ
อ่าตรงนี้ก็เป็น
Nike Racing
heel pull tab ตรงนี้ช่วยในการใส่ให้ง่ายขึ้นกระชับขึ้น
ดึงส้น
อ่าดึงส้นไม่ต้องไม่งั้นเราก็ต้องไปเอานิ้วแหย่เลย
ใช่
<laughs> ดึงแล้วเจ็บนะครับรอบข้อเท้าก็มีบุนุ่มเล็กน้อยนะครับตรงนี้แล้วก็ผ้าเป็น knit เฮ้ยเขามีชื่อของเขานะ
เป็น อะตอมนิก
อะตอม knit ใช่ไหม
อะตอม
แต่ว่าผม จับมาก็คืออ่านมาหลายเสียงเขาบอกว่าผ้าจะนุ่มขึ้นกว่าสองเท่าที่ลองสัมผัสดูก็ก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันเท่าที่จับจับดูนะ
อืม อืม
แล้วก็ตรงตรงลิ้นรองเท้าเนี่ยก็เพิ่มความหนามากขึ้นนิดนึงตรงหลังเท้าเนี่ยเวลามัดเชือกแน่นๆเนี่ยก็น่าจะไม่ไม่กดหลังเท้ามากเกินไป
อืม
ตรงนี้ที่เป็นผ้ายืด
ตรงนี้นะที่เป็นหนีบ็ผ้ายืดนี่นะเออหนากว่าปกติ
แล้วก ข้อเท้าจะกว้างกว่าสองอีกเล็กน้อย
ข้อเท้าตรงนี้เหรอ
ใช่ครับตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตรงนี้ฮะ
เพราะสองผมใส่ยากมาก
อ่า
ยักแบบกว่าจะเข้า
ลองเลยดิ
เก็บไว้ก่อน
รออะไรอ่ะลองเลยดิจะได้รู้ไง
อันนี้ตัวเลขอะไร
ตัวเลข
สองศูนย์แปดสองศูนย์ขีดสี่
ตัวเลขอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวเลขของเวอร์ชั่นรองเท้า prototype ซึ่งจะเป็นสองศูนย์แปด สองศูนย์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นเลขเฉพาะของเขาที่เขาแบบว่าคือการที่จะพัฒนารองเท้ามาคู่หนึ่งเนี่ยเขาจะมีรองเท้าต้นแบบหลากหลายเวอร์ชั่นมาก
สองศูนย์แปดสองศูนย์
อืม
อาจจะเป็นแบบใช้ upper เดิมหรือ upper ของรุ่นอื่นหรือพื้นที่มีการแบบว่ารูปแบบรูปทรงต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็บังเอิญว่าอันเนี้ยรูปทรงเนี้ยเป็นเวอร์ชันนี้ครับสองศูนย์แปดสองศูนย์แล้วก็ขีดสี่ก็คือเป็นเหมือนนักวิ่งคนที่สี่ใส่แล้วเหมือนแบบว่า
อืม พอดี
ค่าเกณฑ์ที่วัดออกมาได้เนี่ยคือแบบพอดีตามที่เขาแบบว่าต้องการหรือว่าใส่แล้วรู้สึกโอเคก็เลยใส่ตัวเลขนี้มา
มีตัวเลขตรงนี้ด้วยอะ
เวอร์ชันหกสิบสอง
เวอร์ชันหกสิบสอง
ซึ่งไอตัวเลขเนี่ยนะเอาจริงๆเท่าที่เห็นหลายๆภาพเลยของในแม้แม้แต่เว็บของ Nike เองก็ตาม
อืม
มันตัวเลขไม่ใช่อย่างนี้มันมีหลายมันมีหลายตัวเลขมาก
อ้าวเหรอ มีหลายตัวเลขเหรออ๋อ
อืม
แต่ว่าเวอร์ชั่นที่ขายในสี proto เนี่ยก็คือตัวเลขตัวนี้
ครับ
อ๋อ
โฟมนี่เป็นอะไรซูเมก
ZoomX เหมือนเดิมครับ
ซูเมกทั้งผืนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ทำดีไซน์ได้แบบว่าแบบล้ำนะ
ใช่
ตรงปกติตรงส้นด้านหลังก็จะเป็นจะงอยขึ้นมานี่ก็
อืม
ใช่อันนี้จะเป็นตัดไปเลย
เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนดีไซน์
ใช่
แล้วก็
แล้วคมด้วยนะเนี่ยนี่มีบาดได้นะ
แรง
โกรธใครนี่แบบว่าปาดคอได้เลยนะอืม
ปาดคอ วิ่งวิ่งแล้วเสียงดังจะเหมือนรุ่นสองไหมเดี๋ยวต้องไปลองก่อนครับ
นี่ไง
ใช่ได้
ก็ดัง
ได้ยินเสียงไหมฮะ
ดัง
เพราะว่า
ผมใส่แล้วไงข้างซ้าย
รุ่นหนึ่งรุ่นสองเนี่ยวิ่งแล้วเสียงดังรุ่นนี้ก็น่าจะไม่รอด
เนี่ย
เพราะว่ามันมีตัว Zoom Air กดอยู่ตรงหน้าเท้าตัวนี้นะครับ
ใช่
upper เอ้ยไม่ใช่ midsole พื้นชั้นกลางเขาปรับดีไซน์ใหม่รุ่นหนึ่งรุ่นสองเนี่ยส้นเท้ากับหน้าเท้าเขาจะแยกชิ้นชัดเจนแต่รุ่นนี้
อืม
ส้นเท้ากับหน้าเท้าเนี่ยจะเป็นเชื่อมติดกันก็คือรุ่นหนึ่งรุ่นสองเนี่ยชั้นบนจะเป็นแบบมันเต็มความยาวเท้าแล้วก็ตรงหน้าเท้าก้อนหนึ่ง
อืม
ส้นเท้า ZoomX อีกก้อนหนึ่งแล้วมาประกบกันแต่ละแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเหลือแค่สองชั้นสองชิ้น
อ๋อ อ่าฮะ
ก็คือชั้นบนกับชั้นล่าง
แล้วไอ้ไอ้ pod อยู่ตรงกลาง
อ่า
นี่เห็นไหมครับ
คาร์บอนคาร์บอนอยู่ตรงกลางแล้วก็ pod หน้าเท้าเหมือนเดิม
อันนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม
อ๋ออันนี้มันเป็นปกติมากที่เราสามารถเห็นรูข้างหลัง
อยู่ข้างใน
ไม่อันนี้เพิ่งเห็น
เออเนี่ยเราเพิ่งเห็นว่าแบบเมื่อกี้เห็น
อุ้ยดีไซน์แบบนี้
รู รูข้างหลังเห็นปะ
ใช่
จริง
นี่มอง
เป็นเหมือน
ดูดิ
มองส่องไปถึงนี่
แล้วก็
มัน
อันนี้
ตรงนี้
ต้องช่วยอะไรแน่เลยอ่ะ
อันนี้เจาะเจาะรูเยอะกว่าเดิมลดน้ำหนักลง
เออ เนี่ยรูมันแบบใหญ่เยอะเลย
คือมันที่เมื่อกี้น้องสองคนบอกคือมองจากตรงนี้ครับมองแล้วทะลุไปถึงตรงนี้เลยนะฮะ
โอ้เห็นเนี่ย เห็นกล้อง
เห็นไหมมองแล้วมันจะทะลุจากข้างหลังเนี่ยมองจะเป็นรูแล้วทะลุไปถึงข้างหน้าเนี่ยแล้วก็เจาะข้างในหมดตรงนี้คือเจาะหมด
ใช่
อืม
เลยนะฮะเนี่ยข้างในนี้คือเจาะหมดตรงนี้ก็เจาะ
เนี่ย
เนี่ยนิ้วโผล่ไม่ได้เนี่ย
จริง
ลดน้ำหนักลง
ลดน้ำหนักลงแล้วก็เชื่อมโฟมให้ติดกันก็คือจุดประสงค์ในการเชื่อมเชื่อมโฟมข้างล่างหน้าเท้ากับส้นเท้าเนี่ยเขาบอกว่าจะทำให้เราแบบว่าวิ่งได้อย่าง
ทั้งหมด
smooth ลื่นไหลขึ้นตั้งแต่การลงเท้าจนไปถึงการยกเท้าเพราะมันจะเป็นชิ้นเดียวกันถ้ารุ่นเก่ามันจะเป็นคนละชิ้นมันอาจจะแบบบางคนลงหน้าเท้า
อืม อืม
แล้วจังหวะลงส้นอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบไม่ได้เชื่อมต่อกันขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืมอืม
อันนี้เดี๋ยวต้องไปลองก่อน
ต้องไปลอง
เดี๋ยวไปลองเนี่ย
แต่ตามข้อมูลคือประมาณนี้แล้วก็หน้าเท้าค่อนข้างโค้งนะครับ
อืมนี่บางคนบอกแล้ว pod มันทำงานยังไง
ใช่พี่พี่ปอบีบ
ต้องกดเข้าไปจะเห็นเห็นไหม
มันเบลอร์
อ๋อ
มันเบลอร์
ใช่
ต้องถอยลงมาอีก
อ๋อ
ถอยลงไปอีก
ถอยมาพี่กลัวไม่เห็น
ใช่
มันเบลอร์มันโฟกัสหน้าจอ
เห็นคร่าวๆประมาณนั้นได้
เออเนี่ยมันจะกดเข้าไปมันก็จะพอง
อืมมันจะพองกลม
แล้วตัวเลขตรงนี้นี่ตรงนี้อะไรอ๋อนี่ เอ เอฟ
เอ เอฟ Alpha Fly
อืม
ตัว A
อันนี้ชัดละ
แล้วก็ F
A กับ F
เอ เอฟ ที่มันแท็ก
A กับ F
เอออันนี้ชัด
โอ้
นะครับ
ยเขาเล่น เอ เอฟ กันตอนสมัยไหนเนี่ย
เก่าแก่มาก
ข้างในอ่ะข้างในก็ เอ เอฟ เหมือนกัน
ใช่ครับ
ข้างในตรง
อืมได้สวยนะเอ
insole ก็เอ เอฟเหมือนกัน
เอฟเขาอะ
เป็น Alpha Fly
วี สิบ วี หกสิบสอง คือรุ่นที่หกสิบสอง
เวอร์ชัน
เวอร์ชันหกสิบสอง ที่ test กันออกมาแล้วแล้วก็ลงตัวที่สุดนะครับเป็นสีส้มอ่ะ
สีสวยมาก prototype
มีคนถามแล้ววางขายที่ไหนวางขายเมื่อไหร่กี่โมงราคาเท่าไหร่ครับอ้าวมา
อ่ะ
วางขายพรุ่งนี้นะคะที่
เลย
Nike สยามเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์ Nike ไอคอนสยาม Nike เมกาบางนา Nike ลาดพร้าวค่ะเปิดให้จองคิวตอน
อืม
สิบโมงแต่ว่าขายตอน สิบเอ็ดโมงเนาะ
อืม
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 แล้วก็หนึ่งคนต่อหนึ่งคู่เท่านั้นพร้อมบัตรประชาชน
ใช่
ครับ
นะคะนี่สำคัญมาก็
แล้วก มีอันนึงนะครับก็คือมีทั้งไซส์ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะ
ใช่
ไม่ใช่เป็น
สีเดียวกันไหมนะเหมือนกันเนาะ
สีเดียวกันเพราะว่าตอนตอนเช้าทางผมโพสต์ไปแล้วมีคนบอกว่าจะมีแค่ไซส์ผู้หญิงเท่านั้นอะไรเงี้ยก็จริงๆมีทั้ง
อืม
มีทั้งสองไซส์
ผู้ชายผู้หญิง
อ๋ออ่ะเดี๋ยวกลับมาดูตรงนี้
สิบโมงไปต่อคิวนี้นะฮะ
มามาดูตรงนี้นิดนึง นี่นี่ตรงกล่องมันจะเขียนไว้ ข้างบนแถวนี้คือ สิบ ยู เอส ที่เป็นผู้ชายใช่ไหม
ครับผม
ถ้าผู้หญิงจะตรงกับ สิบเอ็ดจุดห้า
อ๋อ
ใช่ใช่ป่ะคือเป็นรองเท้าคู่เดียวแต่ผู้หญิง
ใส่ได้ทั้งหญิงผู้ชาย
ผู้หญิงใส่ไซส์หนึ่งผู้ชายใส่ไซส์หนึ่ง
ฮะ
ใช่ไหมเนี่ยเขาเขียนอยู่เนี่ย ดับเบิลยู เอ็ม เอ็น เอส เนี่ย
เพราะว่าตามปกติเนี่ยก่อนเขาจะเป็นยูนิเซ็กแต่เดี๋ยวนี้เขาจะแยกเพศ
เออ
อ๋อแยกกัน
ชัดเจน
เออ
อืม
แต่ว่าตัวกล่องอ่ะคือไซส์เอาไว้เทียบกันได้
อ๋อใส่ไปเที่ยว
ใช่
ก็นี่ไงสี่ยี่สิบแปดจุดห้าคือผู้ชายแต่ถ้าเป็นยี่สิบเก้าจะเป็นผู้หญิงใส่สิบสอง
เออ เออ
ใช่ก็คือจะเป็นไซส์เทียบ
อืม
อ่ะไปที่หน้าร้านแล้วไปลอง
อ่าไปที่หน้าร้าน
เออไปหน้าร้อนจริงๆไปหน้าร้านอ่ะดีกว่า
ไปหน้าร้านแล้วไปลอง ดีกว่า
จำกัดหนึ่งคู่
หน้าร้าน
มีที่ไหนบ้างนะครับ
มีมีที่ไนกี้สยามเซ็นเตอร์ไนกี้เซ็นทรัลเวิลด์ไนกี้ลาดพร้าวไนกี้ไอคอนสยามแล้วก็ไนกี้เมกาบางนาค่ะอย่าลืมนะพรุ่งนี้
อ่า
สิบโมงตรงไปต่อคิวรับบัตรคิวได้แล้วก็เริ่มขายจริงๆตอน สิบเอ็ดโมงตรงค่ะ
นี่พอใส่แล้วก็จะอย่างนี้นะ
ชอบชอบถุงมากเลยอ่ะ
อ่า
ใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
นี่สูงสวยอ่ะผ้าดีอ่ะ
อืมสวยงามเลย
Nike Racing
ก็พรุ่งนี้ใครไปซื้อรองเท้าเสร็จก็
อืม
ลองดูสินค้าอื่นของร้านไนกี้ดูได้นะครับเขาก็จะมีพวก
ใช่
ใช่
เสื้อผ้ามีคอลเลกชันอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายสวยงามหรือจะไปซื้อรองเท้าใส่ training รองเท้าบาสเกตบอลโอ้ยเยอะแยะเลยจอแดนอะไรก็
เยอะเยอะ
อ๋อหรือหรือ
เพียบไนกี้
แล้วก็
หรือถ้ามีคนอยากอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเลยก็สามารถ add ไลน์เข้าไปได้เป็น add add ไลน์ at I am สองสี่เจ็ด official ค่ะ
อ่า
อืม
นี่เราพี่ใส่เดินเดินเบียดเบียดนะก็ใส่รู้สึกใส่สบายขึ้นกว่าคือพี่ใส่รุ่นแรก
ถามได้
อ่า
พี่ใส่รุ่นแรกใส่
มัน
ตรงอุ้งเท้าเดินง่ายขึ้นรู้สึกใส่ง่ายขึ้นไม่เหมือนกัน
อ่า รุ่นแรกเนี่ยผมใส่ไม่ได้เลย
เออ
มันทิ่มอุ้งเท้ามาก
อืม
วิ่งได้สองถึงสามกิโลก็วิ่งต่อไม่ได้แล้วคือเจ็บเลยรุ่นสองใส่ได้แต่ถามว่ารู้สึกไหมรู้สึก
อืม
รู้สึกรุ่นสองเป็นเหมือน
อยู่
อืม
ก็
เขาบอกรุ่นสามเนี่ยมันมันใส่สบายขึ้นกว้างขึ้น
เนี่ยใส่สบายขึ้นแล้วหน้าเท้าก็กว้าง
อ่า
กว้างหน่อยละ
กว้างขึ้น
ไซส์พี่ปอว่าไงตรงไซส์หรือว่าต้อง
ตรงครับตรง
ถ้าคนวิ่งไกลก็ตรงไซส์เนาะใครใส่
ใช่
Alphafly หนึ่งสอง
แต่
ไซส์ไหนเลือกไซส์นั้นได้ Vaporfly เว็บพี่ปอใส่
แต่แต่จำได้ว่าตอนใส่ <coughs> เลขสามอ่ะ
อืม
ถ้าสิบ ยู เอส อ่ะมันจะ
หลวม
มันจะหลวมกว่านี้อันนี้มันจริงๆถ้าถ้าได้เผยสักจุดห้าก็น่าจะดี
ไปถึงว่ากว้างกว่านี้
ส่วนตัวนะถ้ายาวสักจุดห้ามันจะเท่ามันจะเท่ากับพวกเลขสามที่เราใส่
ก็คือ อ่า
พวกเลขสองที่เราใส่อยู่ประจำอืม
เอาถ้าเอาแบบว่าพอดีพอดีก็คือใส่ตรงกับ Alphafly รุ่นเดิมได้ Vaporfly รุ่นเดิมที่เราใส่แล้วรู้สึกสบายก็คือสามารถเลือกตรงไซส์นั้นได้
เออ อืม อืม ใช่ครับแต่ยังไม่ลองวิ่งก็เลยไม่รู้ไงว่าถ้าไปลองวิ่งแล้วด้วยไซส์ประมาณนี้จะเป็นยังไง แต่ถ้าตอนนี้ใส่อยู่แล้วก็ใส่ได้ใส่ได้ตรงไซส์ได้ คือถ้าไปแล้ว choice น้อย ก็
เลือกตรงไซส์
ตรงไซส์มาก่อน ไม่ไม่ไม่ถ้า choice เยอะ ถ้า choice เยอะก็ลองเผื่อลองแบบโอกาสได้เผื่อนะก็ลองดูหน่อย
อ่า
แต่ถ้าเกิด choice น้อยเอาตรงไซส์มาก่อนก็ได้นะครับ แต่อย่าลดไซส์นะครับ ลดไม่ได้แน่นอนดูทรงแล้วเนี่ยลดลดแล้วน่าจะแน่นเลย
ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันเพดานมันเขาเรียกอะไรนะ มันสูงขึ้นอ่ะ
สูงขึ้นไอ้ตรงนี้
ใช่
พี่ใส่แล้วกระชับพอดีเป๊ะ
หรอ
อืมพอดีเป๊ะเลยแบบเขาเป็นหนีบด้วยไงพอหนีบแล้วมันจะกระชับแน่นพอดี
อันนี้มันมันเป็นหนีบที่แข็งแรงนะ มันไม่ค่อยยืดหยุ่น
อ่า แล้วก็ส้นเท้าไม่ไม่รู้สึกหลุดเลยนะครับ
เหมือนมี
กระชับแน่น
อืม
เหมือนม
เต็มติดเท้ามาก
ี heel counter บางๆวางอยู่
ใช่
เออใช่
เพราะว่ารุ่นเดิมไม่มี heel counter
ไม่มีอืม
ไม่ไม่ไม่
แล้วก็ผมชอบรุ่นเดิมที่มันจะตรงเนี้ยเป็นนวม
หลุดเลย อืม
ฟองน้ำ support หลังเอ็นร้อยหวายตรงนั้นนะตรงข้างๆที่มันจะแบบล็อกเข้าไป
อืม
อันนี้ก็น่าจะคล้ายๆรู้สึกเหมือนกันนะพี่ตอนที่ใส่
อืม ใช่ใช่แน่นแน่นกระชับครับส้นเท้าโอเค ติดเท้าดีไม่มีปัญหา
ก็คือความเห็นพี่ปอตรงไซส์ได้ หรืออาจจะเพิ่มจุดห้าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน
ได้ ใช่ ใช่ครับ ไปลองดูที่ร้านดีสุดเลยสำคัญที่สุด
หน้าหน้าผ้าเขาเปลี่ยนปะ
เป็น N Atom Knit เหมือนเดิม แต่ว่าอาจจะมีการถัก
เหมือนเดิมเหรอ ใช่โมว่าวิธีการถักก็เปลี่ยนไป
การถักเปลี่ยนไป
อืมวิธีการถักก็เปลี่ยนไป
ถ้าเพื่อนๆคนไหนไปไม่ทันก็
แล้วก็เชือกรูร้อยเชือกเปลี่ยน
ไปให้ทันค่ะ
ไปให้ทัน
รูร้อยเชือกเปลี่ยน ไม่เหมือนเดิม แต่ตัวเชือกเขายังเป็นแบบ
ราคาเท่าไหร่นะคะ
แบบเดิม ราคา
ราคาเท่าไหร่นะคะ
ราคา เก้าพันสี่ร้อย บาท เท่ากับรุ่นสอง
อืม
เก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ
ไปซื้อนะไนกี้ไอคอนสยามไนกี้เมกาบางนาไนกี้สยามเซ็นเตอร์ไนกี้เซ็นทรัลเวิลด์ไนกี้เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
อืม
อ่า ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น
โอเค
อืม
สิบโมงเช้า
สิบโมงนะไปให้ทัน
สิบโมงเช้ารับบัตรคิว
สิบโมงเช้า รับบัตรคิว
เออ
สิบเอ็ดโมงก็นะครับ
เริ่มขาย
เริ่มขาย
ก็ถ้าคนไม่เยอะก็น่าจะ น่ารับบัตรคิวเสร็จก็น่าจะได้ขายก่อน
ใช่
อืม
ก็ใครที่ตั้งใจไปซื้อนักวิ่งนะครับ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับผม แล้วก็ใครที่แบบว่าอยากจะเอามาเก็งกำไรตรงนี้ก็
อืม
ก็ลอง <laughs> ขอ
ขอเลยแล้วกันครับ
ให้นักวิ่งที่เขาอยากได้ดีกว่า
อืม
ใช่
ครับผม
นะครับมีเพื่อนๆหลายคนอยากได้
จริง
แล้วก็
ใช่
อืม
ที่เขาใช้งานจริงๆนะ
ไม่อยาก เออ ที่เอาไปใช้งานจริงๆนะครับ
ใช่
ยังไงก็ขอเลยแล้วกันนะครับ คนที่ตั้งการต้องการจะซื้อไปเพื่อเก็งกำไรเนี่ย
อืม
เปิดโอกาสให้เพื่อนๆนักวิ่งได้เอาไปซื้อใช้จริงๆเถอะนะ
ใช่
เพราะเดี๋ยวสีใหม่ๆเขาก็จะมาเรื่อยๆอยู่แล้วแหละ
อืม
อืม
รองเท้าแบบนี้
ใช่
ใช่
นะ มีสีใหม่คือแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้แล้วซื้อไม่ทันนะครับ ก็ขอว่า
ไม่ต้อง
อย่าไปซื้อ resale ก็แล้วกัน
เออ เดี๋ยวรอสีใหม่เดี๋ยว
รอสีอื่นๆมาดีกว่า
อืม
นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ไอ้วงการแบบนี้มันก็จะไม่จบไปไง
เดี๋ยวก็มา
มันก็จะวนมาเรื่อยๆ
ใช่
ใช่
อย่างนี้แหละนะครับ
ใช่เลยค่ะ
ก็ลองไปกันดูครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปร้าน Nike เขาไม่ได้มีแค่รองเท้าวิ่งอย่างเดียวนะ
อืม
มีหลายๆอย่างเสื้อผ้ากางเกงอะไรเงี้ยเพียบ
อืม
ไปดูไปดูกัน
บางสาขาเขามีอันนี้ด้วยนะ
มีอะไร
อ่า Nike by You ที่แบบว่าทำเสื้อยืด
อ่
อ่
เป็นลายอะ
า
าใช่ใช่
ไรเงี้ย แต่ละเดือนเขาจะมี artist ที่แตกต่างกันอะไรเงี้ย ก็ลองไปดูกันได้ครับ
แจ๋วแจ๋วแจ๋วอ่ะก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ไลฟ์นี้แจกอะไรล่ะ
แจกอะไรล่ะพี่
ไม่มี
ไม่มี
แจกเท้าพี่ปอ
เรื่องว่าจะแจกของพี่ปอ
โอ้โหใจร้ายแจกของพี่เลยเหรอยังไม่ได้รีวิวเลย
แจกของพี่ปอด้วยนะ ไม่ใช่แจกของผม
เออไม่แจก
ไม่แจกวันนี้ไม่มีแจกมาเล่าให้ฟังมา
ไม่แจก
เดี๋ยว
ตื่นเต้นด้วยกัน
เดี๋ยว เราจะไปใส่ทดสอบ
อืม
แล้วก็เราจะกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะเป็นวันไหนเดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีแล้วกันนะครับ
ครับ ได้เลยครับนะครับอ่ะสรุปอีกทีก่อนจะจากกันไปพรุ่งนี้ขายที่ไหนราคาเท่าไหร่กติกาเป็นยังไงครับ
อ่า
อืม
อ่า น้องโมครับ
น้องโมหน่อย
ราคาเท่าไหร่นะ เก้าพันสี่ร้อยบาท
เก้าพันสี่ร้อยบาท
ราคา เก้าพันสี่ร้อย บาทนะคะ แล้วก็ซื้อได้ที่ เอ่อ Nike สยามเซ็นเตอร์ Nike เซ็นทรัลเวิลด์ Nike ไอคอนสยาม Nike เซ็นทรัลลาดพร้าว
อืม
ฮะ Nike ไม่เก้านะ
เก้าพันสี่ร้อยบาทอ่า
เก้าพันสี่ร้อยบาทนะ แล้วก็เริ่มต่อคิว
เออ
เริ่มแจกบัตรคิวสิบโมงตรงนะคะ
สิบโมง
เราก็เริ่มขายจริงๆตอน
ครับผม
สิบเอ็ดโมงนะคะ รีบแล้วก็หนึ่งคน
อ่า หนึ่งคู่
ต่อหนึ่งคู่ แล้วก็พร้อมบัตรประชาชนด้วยนะคะ อย่าลืม
อ่ะอย่าลืม
อ่า
อย่าลืมพกบัตรประชาชนไปเลยนะ
ถ้าใช้บัตรเครดิตก็คือจะต้องชื่อตรงกัน
ใช่ ชื่อชื่อตรงกันเนอะ
อ่า เพราะว่าป้องเขาก็ป้องกันการพ่อค้านำไป
ใช่
ทำขายต่อนี่แหละครับ เก็งกำไรอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็ ก็อาจจะดูแบบว่ายุ่งยากนิดนึง แต่ว่าถ้านักวิ่งคนที่แบบว่าเจ้าตัวที่เขาอยากได้จริงๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็ผมเชื่อว่ามันมันมันไม่ลำบาก
ไม่ลำบากหรอก
มันก็เป็นเรื่องปกติที่เจ้าตัวเขาจะไปซื้ออยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ ใช่ครับ
ไปลองเองที่ร้านดีกว่าไหมครับ
ใช่ลองเองลองไซส์ดีกว่าครับ ไซส์ของตัวเองจะได้แบบไม่ต้องกะพลาดอะไรเงี้ย
ใช่ แต่ถ้าใส่ไม่ได้ไปลองแล้วมันใส่ไม่ได้จริงไม่ต้องฝืนออกมาก็ได้นะครับ
อ่า
ใช่
ใช่
เผื่อเพื่อนๆคนข้างหลังแบบเออเขา
ใช่
ใช่
อาจจะใส่ได้นะ
จริง
อ่า
นะไม่ต้องฝืนนะครับยังมีโอ
รอสีอื่น
ใช่รอสีอื่น
เดี๋ยวก็มา
อืมนะครับผมโอเคงั้นวันนี้ฝากเท่านี้เดี๋ยวไปรีวิวเต็มๆแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีก็แล้วกันนะครับผม
ด่วนๆได้ครับผม
วันนี้ผมปอลาทุกคนไปก่อนนะครับ
ค่ะ แตงโมสวัสดีค่ะ
ยศสนิกเกอร์ทูเดย์ครับ
ยศ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย